สวัสดีค่ะ วันนี้ Postperty พามาที่ซอยจรัญสนิทวงศ์ 57 แยก 6 แขวงบางบำรุเขตบางพลัด จังหวัดกรุงเทพมหานคร เป็นบ้านทาวน์เฮาส์2ชั้น ขนาด 16 ตารางวา หน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันออก มีทั้งหมด 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ แล้วก็ 1 ห้องครัวค่ะ เข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ เราจะเจอกับห้องโถงกว้างๆ 1 ห้องค่ะ ในส่วนนี้เราสามารถทำเป็นห้องนั่งเล่น ห้องรับแขก หรือว่าห้องดูทีวีได้เลย ถัดไปจะเป็นโซนบริเวณครัวค่ะ โซนนี้built-in เคาน์เตอร์ครัวไว้ให้เรียบร้อยแล้ว มาต่อกันที่ชั้น 2 เลยค่ะ ชั้น 2 จะมีทั้งหมด 2 ห้องนอน แล้วก็ 1 ห้องอเนกประสงค์ มาเริ่มกันที่ห้องแรกกันเลยค่ะ ห้องนี้เจ้าของเดิมทุบห้องรวมกันทำให้มี 2 ประตู แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ห้องนี้มีขนาดกว้างขวางมากๆ มาถึงห้องสุดท้ายกันแล้วนะคะ ห้องนี้สามารถเปิดประตูไปรับลมที่ริมระเบียงได้ บ้านหลังนี้เดินทางสะดวกเพราะใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ถ้าใครไม่อยากพลาดบ้านหลังนี้ ติดต่อ Postperty เลยค่ะ